นี้นะครับ ผมก็มาอยู่หน้างานนะครับ มาดูหน้างานนะครับขุด ร่องน้ำนะครับกว้างหนึ่งเมตรลึกหนึ่งเมตรนะครับ อ่าพร้อมปั้นคันนะครับ เตรียมที่จะถมนะครับ ก็มาดูกันก็ได้งานได้ห้าสิบเซนนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงจะสามโมงยี่สิบแล้วนะครับ ก็นี่นะครับขุดตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะครับ ปากทางเข้านะครับวัดจากแนวเขตสามเมตรนะครับขุดมาฟูบมานี่นะครับวัดจากแนวเขตสามเมตรไปนี้เลย มาต่อฟืบนะครับ ก็มาตรงนี้แล้วเราก็จะหักตรงไปนี้หน่อยนะครับแล้วก็หักตรงนี้นะครับตาม ตรงนู้นนะครับผม แล้วเราก็จะแวกน้ำเข้าร่องน้ำเลยนะครับ เพื่อให้น้ำมันแห้งนะครับ พื้นมันแห้งเพื่อว่าเราจะทำการถมนะครับอ่าถ้าแห้งเข้าได้เราก็จะถมเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝนฟ้าอากาศ เป็นใจด้วยนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับ การเข้ามาดูนะครับ จากสื่อออนไลน์นะครับผมหรือจะเป็นลูกค้าเพื่อนฝูงนะครับหรือจะเป็นพี่พี่น้องนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เพจของเรานะครับ เป็นที่รู้จักของชาวเมืองกาญจน์นะครับ และที่จังหวัดใกล้เคียงนะครับทำให้มีผู้ที่เข้ามาใช้บริการเรานะครับ ก็ปีนี้ก็มากพอสมควรนะครับ ผมก็ยังไงก็ขอบขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ แล้วเราจะปรับปรุงนะครับ พัฒนาคุณภาพของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปนะครับ ผม การทำโฆษณานะครับทำ ให้ลูกค้าเห็นนะครับ ในการผลงานของเรานะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ ว่าผลงานของเราเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เครือข่ายบริษัท NIC Corporation นะครับ ก็สวัสดีครับ